เฉลิมฝันพระชันษาพระราชินี พระบารมีเกิดไกลไปทั่วล่า พระแม่ฟ้าของปวงชนชาวประชา พระเมตตากรุณาราชกิจ นิรมิตชนร่มเย็นเป็นสุขสันต์ศิลปาชีพโครงการสารอนันต์ศาสตร์ศิลป์สรรวัฒนธรรมหามบารมีสดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพเจ้านางสาวพิชนันท์อภิปรัชญาพงศ์ผู้บริหารบริษัทพิชนันท์เทรดดิ้งจำกัดและแฟรนไชส์ JC iMart สาขาบางปะอินพร้อมด้วยบริษัทเฮลตี้จำกัด ค่ะ JCI Mart บางปะอินได้ทันจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหานี้นะคะ ทาง JCI Mart บางปะอิน เชิญพ่อแม่พี่น้องนะคะ ไปร่วมทำกิจกรรม และ JCI Mart บางปะอิน มี gift set มอบให้กับคุณแม่นะคะ ท่านใดที่มาร่วมกิจกรรม ในงานวันแม่ 12 สิงหาของ JC Mart บางปะอินนี้นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลได้มากราบเท้าคุณแม่ค่ะ และให้หน้าที่การงานของเราได้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ทาง JCI Mart บางปะอินก็จะมี gift set มอบให้กับคุณแม่ ไม่ว่าจะเป็นแม่ทางธุรกิจ หรือแม่ทางสายเลือดนะคะ กิจกรรมของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตรงนี้ค่ะ เชิญพบกับท่านผู้นำได้เลยค่ะ
ครับรูปแบบกิจกรรมนั้นก็มีความหลากหลายนะครับ JCI บางปะอินนั้นได้จัดกิจกรรมนะครับดีๆ แบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับในทุกๆปีนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางสังคม ทางวัฒนธรรม ทางพระพุทธศาสนานะครับเพื่อที่จะสานสัมพันธ์นะครับให้เราอยู่ร่วมกันกับภาคประชาชนได้อย่างอบอุ่นนะครับส่วนในรูปแบบกิจกรรมวันที่ 12 สิงหานั้นนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือต้องการให้ลูกได้กราบแม่นะครับอย่างที่ท่านอาจารย์บอกไม่ว่าจะเป็นแม่ทางสายเลือด หรือแม่ทางธุรกิจก็ดีนะครับวันนี้พวกเรานะครับหล่อหลอมดวงใจนะครับเป็นหนึ่งเดียวกันสำหรับพี่น้องชาว JC ครับ
ค่ะเรียนเชิญทุกท่านทุกสายงานค่ะ
ค่ะ และขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาทำกิจกรรมดีๆ กับเรานะคะ
เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราและองค์กรของเราค่ะ
เป็นการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีค่ะ
เพื่อสร้างความอบอุ่นในการอยู่ร่วมกันค่ะ
เพื่อความรักและความสามัคคีค่ะ
นอกจากกิจกรรมดีๆ ทางสังคมแล้ว เรายังมีกิจกรรมสร้างความรู้อีกมากมายนะครับ
พลาดไม่ได้ค่ะที่ JC iMart บางปะอินค่ะ
ครับนี่คือสิ่งดีๆนะครับที่จะสร้างการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ ทั้งภาคประชาชนเองผู้บริโภคนะครับหรือนักสร้างธุรกิจของ JoinAndCoin นะครับกิจกรรมดีๆ หลากหลายที่ JC บางปะอินจัดขึ้นนั้นนะครับอยากขอเรียนเชิญทุกท่านนั้น ไปเยี่ยมชมและไปเรียนรู้ร่วมกันนะครับที่
JCI หมากบางปะอิน
คุณพ่อ คุณแม่ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วแล้วก็ อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ